ค่ะวันนี้พี่พรมาชวนทำดอกบ๊วยแบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรถึง สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นเข้ามา สิบ เซนติเมตรค่ะ สิบถึงสิบเอ็ด เซนติเมตรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ ก็เก็บเหรียญนะคะ เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่ง เอาด้านสั้นขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการนะคะ แล้วก็ด้านขวาค่ะ พับมาซ้าย ล่างพับขึ้นบนค่ะ ซ้ายพับมาขวาค่ะ ด้านบนพับมาล่าง แล้วก็สอดเข้าตัวแรกที่เราพับ ลักษณะนี้ค่ะ ดึงให้แน่น กลับด้านค่ะ ก็เก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นค่ะ ข้างบนสอดเก็บเข้ามาค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเก็บทั้งสี่เส้นค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ กลับด้าน ทีนี้เราจะทำเส้นข้างบนค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดมาทางด้านขวาค่ะ แล้วก็หมุนขึ้นข้างหมุนปลายกลับมาทางด้านซ้าย ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราหันอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ใช้นิ้วประคองไว้ค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นบิดนะคะ บิดมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้องจะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นกลีบโค้งๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นค่ะ ทางด้านขวา แล้วก็หมุนกลับไปทางด้านซ้าย เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาลักษณะนี้ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายบิดเข้าหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะ บิดมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึง ทำไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ มาลักษณะนี้นะคะ พอเราหันมาทางด้านซ้ายแล้วก็กลับมา ปลายริบบิ้นค่ะ บิดเข้าหาตัวเอง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกลีบ จัดกลีบนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราทำเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ บิดมาทางด้านหลัง บิดไปทางด้านหลังค่ะ หันปลายไปทางด้านซ้าย แล้วก็หันริบบิ้นกลับมาทางด้านขวา ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วอ้อมกลีบตรงนี้ค่ะ อ้อมมาอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วทำการหมุนหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ขยับกลีบมา แล้วก็กลีบมันจะมาประกบกันอยู่ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ บิดไปทางด้านหลังค่ะ ปลายไปทางด้านซ้าย หันปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านขวา อ้อมกลีบตรงนี้ค่ะ แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ ลักษณะนี้นะคะ หมุนให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ กลีบที่สามเราจะยกตัวนี้ขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้องจะมาติดอยู่ตรงกลีบตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ จะบีบไปทางด้านหลังค่ะ หันไปทางด้านซ้าย แล้วก็หันไปริบบิ้นกลับทางด้านขวา แล้วก็อ้อมกลีบตรงนี้ค่ะ แล้วก็หันริบบิ้นเข้าหาตัวเอง อย่างนี้ แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ อันนี้กลีบมันจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ อ้อมตรงนี้ค่ะ ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็จะดึง จัดกลีบให้สวยงาม พอเราได้กลีบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะตัด ปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วพี่พรจะตกแต่งด้วยดอกไม้เล็กๆนี้นะคะ ก็ ใส่ปืนกาวตรงกลาง ดอกไม้ลิปซิ่งลงค่ะ เล็กๆ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกบ๊วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ